ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะแบบ random นะคะ โดยที่ในวันนี้นะคะเราจะใช้นะคะไพ่ที่ชื่อว่า Dark Wood Tarot นะคะมาในการทำนายนะคะ ซึ่ง deck นี้นะคะเขาก็จะมีบางภาพที่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะคะซิจะเอาไพ่นะคะออกนอกเฟรมเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเจออะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสมซิก็จะปิดไว้นะคะ ประมาณนี้แต่ก็ยังเช่นเคยว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคำใบ้ในความสัมพันธ์นี้คืออะไรนะคะ ความสัมพันธ์นะคะในแบบที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารเนี่ย เป็นในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันก่อนเนาะ ใบแรกนะคะ Ten of Pentacles นะคะ ตามมาด้วยไพ่ Chariot นะคะ Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะงงงหน่อยนะคะ เพราะว่า เหมือนกับว่ามันไปไม่สุดสักทาง ถึงแม้ใจเราอยากจะเดินหน้าแต่มันเหมือนไม่มีทางให้ไปต่อนะคะ บางอย่างก็ อืม มันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ หรือว่าประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะถอยก็ดูถอยไม่ได้อีกนะคะ ทุกครั้งที่จะถอยเนี่ย เราเองก็จะมีความหวังหรือว่าได้รับความหวังนะคะ จากคนคนนี้มาตลอดเลยนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเคมีที่ค่อนข้างที่จะเข้ากันได้อย่างดีนะคะ มีความเข้ากันได้ค่อนข้างมากนะคะ อาจจะรู้จักกันไม่นานแต่ว่าความผูกพันของเรากับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เวลาที่เราจะตัดขาดจากเขา เวลาที่เราอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ บางครั้งบางทีก็เลยรู้สึกว่า เออ มันยากนะคะ อืม ลัคนาราศีนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ราศี กรกฎ นะคะ แล้วก็ราศีมีนนะ ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ อาจจะมีพิจิกก็ได้นะคะ แต่ว่าซิว่าพิจิกอาจจะเป็นส่วนน้อย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่นะคะ ต้องการอยากที่จะสื่อสารอะไรกับเรานะคะในวันนี้ ใบแรกเป็นไพ่ Hermit นะคะ คนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้นะคะกำลังนิ่งเพื่อที่จะคิดทบทวนเกี่ยวกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ว่าควรที่จะไปในทิศทางไหนดี คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ปัญหานี้มาสักพักใหญ่ๆจน เริ่มตกตะกอนอะไรได้แล้ว หรือบางคนนะคะ เริ่มถอยหลังมา เพื่อที่ว่าจะตกตะกอนมองความสัมพันธ์นี้ให้ดีนะคะ ว่าจริงๆแล้วควรจะเป็นไปยังไง เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ Page of Pentacles มีบางคนนะคะยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากในการที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ ตกจบลงไปนะคะ ตามมาด้วย Two of Pentacles นะคะ หรือว่าไพ่สองเหรียญ อืม คนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามในการที่จะ balance ความสัมพันธ์ให้ยังคงอยู่นะคะ ยังให้ไม่ไปไหน เช่นว่าหากมีใครสักคนหนึ่งกำลังจะเดินออกไป อีกคนหนึ่งก็พยายามจะยื้อ อีกคนหนึ่งก็พยายามจะรั้ง ให้ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากให้จบไปไหน ต่อมาด้วยไพ่ Three of Pentacles นะคะ มีความเป็นไปได้สูงนะว่าความสัมพันธ์นี้ จะเกี่ยวข้องนะคะกันในเรื่องของรักเราสองสามคน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก นะคะ ว่าเราทั้งคู่เป็นอะไรกัน รู้แค่ว่าเราทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกัน มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน แต่ว่าในเรื่องของสถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะความไม่ชัดเจนตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ว่าเราเป็นอะไรกันแน่อาจจะเป็น ช่องนะคะ ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เลือกที่จะเหมือนแบบดูหลายๆคนหรือว่าคุยหลายๆคนเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star นะคะ แล้วก็ King ถือถ้วย ในที่นี้นะคะซินมองว่า บางคนในความสัมพันธ์นี้อาจจะมี อาจจะมีมุมมองในแง่ที่โลกสวยเกินไปนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เช่น ฉันอยากมีเธอ แต่ฉันก็อยากมีเขาด้วยเช่นกัน เธอก็มีข้อดี เขาคนนั้นก็มีข้อดี ฉันยังไม่อยากเลือก ฉันมีใจให้ทั้งสองคน ทั้งเธอและทั้งเขา ฉันเลือกไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีข้อดีในแบบที่ฉันรู้สึกว่า ดีทั้งคู่ ยากเหลือเกินในการที่จะตัดสินใจ ยากเหลือเกินในการที่จะต้องเลือกอะไรใครสักคนนะ เลือกไม่ได้ ขออยู่อย่างนี้ไปก่อนได้ไหม ขอเป็นแบบนี้ไปก่อนได้หรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ Eight of Cups นะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่แปดถ้วย อาจจะเป็นคุณนะที่พยายามเดินออกในความสัมพันธ์นี้หลายครั้ง หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนที่เดินเข้าเดินออกในความสัมพันธ์นี้หลายครั้ง วันดีคืนดีก็อาจจะกลับมาพูดคุยกับคุณในแบบที่ว่าดีมากๆ วันดีคืนดีเขาก็อาจจะหายไปไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ Two of Wands อืม เป็นอะไรที่เหมือนครึ่งๆกลางๆ กลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวก็อยู่กับเรา เดี๋ยวก็อยู่กับอีกคนนึง หรืออาจจะหมายถึงเขาอาจจะเลือกเราบ้างในบางครั้ง แต่เราดูไม่ใช่ priority แรกในชีวิตของเขานะคะ Nine of Pentacles มีคนคนหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองอย่างมาก เป็นตัวเองมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไม่ลดไม่ปรับอะไรเพื่อใครเลยนะคะ เป็นตัวเองแบบสุดๆ ไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องปรับเข้าหาใครนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ผิดนะคะ King of Pentacles สิ่งที่เขาทำมันไม่ผิด เขาไม่ได้เลือกในการที่จะลงเอยกับใครนี่ แต่เขาอยากที่จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ Three of Wands เป็นคนที่ยังอยากในการที่จะ ยังอยากในการที่จะดูใจนะคะ หรือว่าแบบประคับประคองสถานการณ์นี้ไปเรื่อยๆอยู่ Six of Pentacles นะคะ ค่อนข้างชี้ชัดเป็นในเรื่องของการที่ว่า รักเราสองสามคนจริงๆอะอืมคิดว่าเรื่องนี้เป็นในเรื่องของ choice หรือว่าเรื่องของตัวเลือกนะคะ คนที่เป็นตัวเลือกในตอนนี้เนี่ย อาจจะรู้สึกว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะไม่ต้องผูกพันกันไปมากกว่านี้ คุณที่เป็นตัวเลือกอาจจะมองไม่เห็นทางที่จะไปต่อ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์นี้หรือเรื่องนี้มันไม่ได้อาจจะเปิดจะเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก มันอาจจะเกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะคะ ตัวคุณเองอาจจะได้รับรู้ว่าตัวเขาเองมี choice มีตัวเลือก และเขาอาจจะให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่าง แต่มันก็ดูจะไม่สำเร็จ ดูจะไม่เป็นตามนั้นนะคะ นับวันนานไปความรู้สึกผูกพันก็ยิ่งเพิ่ม เขาเองนะคะ ก็ไม่ได้หายไปจากคุณหรอก แบบไม่ได้หายไปเลยอะไรเงี้ย เขาเองก็มีการหันกลับมาสานความสัมพันธ์หรือประคับประคองความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่บ้างนะคะ มันเลยทำให้แบบการจะตัดใจบางครั้งบางทีก็ดูค่อนข้างที่จะยาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้เวลาที่มันนิ่งมันเงียบ มันก็เงียบมากจริงๆในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองนะคะ นิ่งเงียบหายไปไม่ได้สื่อสารกับคุณเหมือนแต่ก่อน อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไปโฟกัสกับอีกคนหนึ่งมากกว่านะคะไพ่ Lovers ขึ้นมานะคะใบนี้ อืม ตามมาด้วย King of Wands นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ตัวเขาเองอาจจะไปโฟกัสกับอีกคนหนึ่ง เขาก็เลยไม่ได้โฟกัสที่ตัวคุณเท่าไหร่นัก เขาทำแบบนี้มาเสมอนะคะ King of Wands ขออภัยค่ะ Knight of Wands เขาทำแบบนี้มาเสมอ คือพยายามในการที่จะเดินเข้าออกในความสัมพันธ์นี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่ค่อยเต็มร้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็ยังดูคงจะไม่เต็มร้อยต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมในการที่จะเลือก เขามองเห็นข้อดีของคนทั้งคู่และยังไม่พร้อมในการที่จะตัดสินใจลงหลักปักฐานอะไรกับที่ใครสักคนหนึ่ง คุณน่าจะอยู่ในจุดที่รู้ความจริงแล้วในตอนนี้นะคะ แล้วก็มันก็เจ็บมากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่เขาทำ เขาทำลายความรู้สึกของคุณ ทำลายความไว้ใจและทำลายความหวังของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะซ้ำซากไปมาทำให้ตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณมีความหวังอะไรกับคนคนนี้แล้วนะคะ คุณคิดว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ สิ่งที่น่าจะนำพาคุณออกไปจากปัญหานี้ก็คือการที่คุณเริ่มต้นใหม่ แต่คงจะต้องเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เพราะว่าตัวเขาเองคงจะไม่เปลี่ยน ตัวเขาเองก็คงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กับบางคนคุณมีความรู้สึกว่าการที่จะออกมาจากสถานการณ์นี้มันดูยากจังเลย เพราะว่าสิ่งที่เคยทำร่วมกันมาหรือสิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันมามันอาจจะมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็จะมากจริงๆนะคะ คุณกับเขามีเคมีบางอย่างที่เข้ากันได้มากจริงๆนะคะ ในมุมของคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ากันได้มากที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาของคนที่คุณเจอมา หรือมีอะไรบางอย่างที่ถูกใจคุณมากที่สุดแล้ว คุณก็เลยรู้สึก บางคนรู้สึกเสียดายนะคะ ในการที่จะปล่อยไป ค่อนข้างที่จะลังเลใจนะคะ อาจจะกลัวว่าจะเจอคนแบบนี้อีกไหมนะคะ กลัวว่าจะมีปัญหาอะไรไหม นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย กลัวนะคะ มีความกลัวความกังวลหลายอย่าง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่มีอะไรเลย ก็เป็นได้นะคะ นั่นหมายความว่าคนที่เป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์เนี้ย การที่จะก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ง่ายเลยสำหรับคุณ แต่ถามว่ารู้ทุกอย่างไหม ก็รู้ทุกอย่างนั่นแหละนะ ในช่วงจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ มันคงมีความสุขมากจริงๆซะจนตัวคุณเองไม่แน่ใจว่าคุณจะไปหาความสัมพันธ์ในแบบนี้กับในเชิงนี้ได้อีกที่ไหนนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เจอหรือคนที่เจอเป็นคนที่ดีมากๆ ตรงใจมากๆนั่นเองนะคะ ลึกๆในใจเนี่ยอยากจะไปต่อ ถึงแม้ว่าจะไปต่อแทบไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกลึกๆนะคะ ว่ายังอยากที่จะไปต่อ ยังคงมีความหวังว่า ว่าอย่างน้อยเขาจะกลับมา อย่างน้อยเขาจะทักมาเหมือนทุกครั้งที่เขาเคยทำ หรือเหมือนทุกครั้งที่ตัวเขาเคยกลับมาหาคุณ Seven of Swords บางคนรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราเท่าไหร่นักนะคะ หรือบางคนรู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังทรยศกับความรู้สึกของตัวเอง คุณรู้ตัวดีว่าคุณไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้หรอก ความสัมพันธ์ครึ่งๆกลางๆ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถในการที่จะถอยออกไปได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันให้ความสุขคุณ มันเคยให้ความสุขกับคุณมากเหลือเกินจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากในการที่จะปล่อยมันไป บางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกว่าอยากที่จะฮึดสู้ต่อไปนะคะ อยากที่จะเอาชนะใจเขาให้ได้นะคะ อยากเอาชนะสถานการณ์นี้ให้ได้ อยากที่จะแบบมีความสุข อยากที่จะได้รับการถูกเลือกจากเขาคนนี้จริงๆ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่าคุณเองก็เต็มที่กับมัน แต่เหมือนเสียงในหัวของคุณบางทีก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอ ก็ในเมื่อขนาดตอนนี้คุณทำดีที่สุดแล้วอะเรื่องราวยังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้จัดการแก้ไขอะไรใดๆเลยนะคะ เขายังคงทำอะไรตามใจของตัวเองอยู่นะ ก็ยังไม่เห็นว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆนะคะคำแนะนำของไพ่จึงออกมาเป็นไพ่แฮงแมนนะคะสำหรับในสถานการณ์นี้ จริงๆแล้วเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ซิดอ่านมาซิดมีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะตรงกับเพลงนะคะ เพลงไทยเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าที่คั่นหนังสือนะคะของพี่ Bowkylion ค่อนข้างที่จะตรงกับเนื้อหานั้นเลยนะคะ เรารู้นะคะว่าเราเองเป็นคนที่คั่นเวลาให้เขาชั่วครั้งชั่วคราว แต่เราเองก็ดูยังไม่ได้อยากที่จะก้าวออกมาขนาดนั้นนะ เหมือนรู้ทุกอย่างแต่ตัวเราเองก็ยังคงมีใจผูกกับความสุขอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วฉันมองว่าในเมื่อเรารู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เหลือแค่เราจะต้องตัดสินใจเท่านั้นแหละค่ะนะคะว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะกับเรื่องนี้ เราจะปล่อยมันไปเรื่อยๆ เราเองก็อาจจะต้อง ผิดหวังเรื่อยๆนะคะ กับคนคนนี้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แสดงออกให้เราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกพฤติกรรมทุกอย่างค่อนข้างชี้ชัดนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรยังไง ถามว่าเขาไม่มีความสุข ไม่มีความรู้สึกให้เราเลยเหรอ ก็ไม่ใช่ เขามีความรู้สึกให้เราแต่มันไม่มากพอนะคะ ในการที่จะพัฒนาหรือว่าในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ มันไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ถามว่าไม่รู้สึกเลยไหม ก็ไม่ใช่นะคะ เขาก็เห็นข้อดีอะไรบางอย่างในตัวเราเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าความต้องการหรือจุดมุ่งหมายในการมีความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยยังทำให้เรื่องคาราคาซังอยู่แบบนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ